สวัสดีค่ะ DA SARUDA_L นะคะ วันนี้ดาก็จะมาทำของหวานที่ทำมาจากลูกตาลนะคะ อันนี้ทำง่ายมากค่ะทุกคน เนี่ย อันนี้เป็นลูกตาลใช่ไหม เดี๋ยวเราก็จะปลอกเปลือกนะคะ ปอกเปลือกแล้วก็จะหั่นเป็นชิ้นเล็กๆ แล้วก็ใส่กะทิแค่นั้นเองค่ะ ก็กินได้แล้วนะคะ นี่ อร่อยด้วยนะคะ มันจะคล้ายๆเหมือนกับเอ่อลูกชิดอะเหมือนลูกชิดนะคะ นี่เลยค่ะ นะคะ พอเราปอกเสร็จแล้วเราก็จะล้างให้สะอาดนะคะ เราก็จะหั่นนะคะ ตอนนี้เราได้ใช่ไหม เราก็จะหั่นเป็นชิ้นนะคะทุกคน ก็คือหั่นให้เป็นประมาณนี้ นี่ค่ะ ลูกตาลของเราได้แล้วนะคะทุกคน เดี๋ยวเราก็จะใส่น้ำแข็งนะคะ อันนี้มันจะมีความแบบหวานๆมันๆหน่อยนะคะ ใส่น้ำแข็งไปก้อนหนึ่งนะคะ เรามีแต่ก้อนใหญ่ค่ะทุกคน
ร้อนมาก
ลูกตาลนะคะ ลูกตาล นี่ค่ะ อืม หวานหวานมันมันๆ เหมือนลูกชิด